พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Real Yulgang Mobile อีกเช่นเคย เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 1 ปีนะครับเขามีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ ที่เป็นไฮไลท์สุดๆเลยก็คือ เขามีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ 20 ชื่อว่าเซียนเหนือเซียนครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาจะแจกของรางวัลเริ่มต้นโคตรโหดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดู เมื่อเข้ามาในเกมแล้วครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือ รับของขวัญกันก่อนนะ ด้านขวาบนมันจะมีจดหมายจำได้ไหมเออนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมของแจกเพียบเลยครับ ก็รับให้หมดเลย เสร็จแล้วก็ให้เปิด option ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไปอัญเชิญพวกสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาเมื่อกี้มีทั้งอินทรีและก็เสือใช่ป่ะเออลองหาดูกันละกันนะ นี่ไงตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่อินทรีเป็นเหยี่ยวเป็นเหยี่ยวโอเค ก็ทำการลงทะเบียนได้เลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่เราได้มาก็คือเสือนั่นเองครับพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วต้องกดติดตั้งด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ออกมาให้เราเห็น เป็นไงดูดีไหมล่ะเออทั้งเสือทั้งเหยี่ยวดูดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับตัว costume กันต่อเนาะก็คือกดตัว option ขึ้นมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ให้ดูด้านขวาตรงนี้ครับ เป็นการตกแต่ง แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นชุดแฟชั่น เข้ามาแล้วก็จะเจอชุดนักเรียนที่เราเพิ่งรับจากจดหมายมาเมื่อกี้ก็กดสวมใส่ได้เลย คราวนี้ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมแล้วใช่ไหมครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เปิดกระเป๋าขึ้นมานะฮะ มันจะมีกล่องอาวุธระดับ UR อยู่ใช่ไหมกดใช้ได้เลยครับ นี่เป็นไง โอ้โห อย่างเทพครับ มาถึงก็เทพเลยตั้งแต่เพิ่งเข้ามาเล่นไม่ถึง 5 นาที นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแจกของอีกเพียบท่านผู้ชมดูด้านบนตรงนี้เป็นหลักครับ มันจะมี 2 อันนะที่เป็นรูปกระดาษ อันนี้คือจะเป็นกิจกรรมประจำวันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไปทำให้ครบทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึงที่เป็นรูปกล่องของขวัญ ยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกเพียบดูด้านซ้าย ไม่ว่าจะเป็นดันค่า CP ใช่ไหมพลังการต่อสู้ยิ่งเยอะก็ของก็ยิ่งเยอะไปด้วยเลเวลต่างๆ การรวบรวมไอ้พวกนี้เราได้จากการตี monster ทั่วไป เอามารวบรวมไปแลกของได้อะไรเงี้ย รวมไปถึงคนที่เติมเงินหรือว่าเอาพวกเพชรต่างๆไปใช้เนี่ย ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ลองเข้ามาดูตรงนี้นะฮะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากแจกของฟรีเพียบเลยครับ ยังไม่จบนะครับ เปิด option ขึ้นมานะครับ ยังมีอีกอันนึงคือรางวัล login ครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นทั้งรางวัลออนไลน์นะครับ รางวัลออฟไลน์นะครับ การเชื่อมต่อแต่ละวันแจกของกันจุกๆนะครับ ดูดิ เป็นไงล่ะ เออ แค่เข้ามาเล่นก็ได้รับรางวัลกันอื้อแล้ว ไหนๆก็ได้ของมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาของที่ได้มาไปสู้กับ monster เลยกันแล้วกันครับ อันนี้ผมเล่นไปแป๊บเดียวเองครับ ประมาณเลเวล 12 เท่านั้นเองนะครับ คือก่อนหน้าที่ผมจะใส่ของพวกนี้เนี่ย ผมโจมตี monster โอ้ยิงเป็น 10 ทีเลยนะ กว่าจะตายอ่ะ พอคราวนี้เป็นไงครับ ใส่ของครบแล้ว โอ้โห ยิงที 2 ทีแตกเลยครับ ยิ่งทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ และเท่านั้นไม่พอนะครับ ใครที่มาเล่นช่วงนี้โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ EXP คูณไปเลย 500% drop คูณไปเลย 200% จะมีผลทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เล่นไปเล่นมาเลเวล 28 แล้วครับ ยังคง one hit kill อยู่เหมือนเดิมครับทำให้เราเล่นช่วงต้นเกมได้ไวมากจริงๆนะครับ ใครที่คิดถึงเนี่ยต้องกลับมาแล้วล่ะจังหวะดีมากๆ ทีนี้เรามาดูอัปเดตอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างครับ เอาที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ นั่นก็คือระบบใหม่สงครามป้อมปราการครับ ก็ท่านผู้ชมต้องเล่นมาประมาณเลเวลสัก31 ก่อนนะครับ มันจะมีระบบสำนักเปิดขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละ เราไปหา clan อยู่ไปหาสำนักอยู่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ดูด้านบนเห็นไหมมันจะมีสงครามป้อมปราการอยู่ แต่ว่ามันจะมีการเริ่มสงครามจริงๆเนี่ยคือทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม 10 นาทีครับและเนื่องจากผมเข้าไป test ให้ดูไม่ได้แน่ๆ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันละกันเนาะ เนื่องจากในเว็บเนี่ยเขามีเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเมื่อเริ่มการแข่งขันเนี่ย ถ้าเราได้สุ่มเป็นฝ่ายป้องกันนะครับ เราจะเกิดในตัวเมืองแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายโจมตีเนี่ยก็จะเกิดนอกเมืองนั่นเองนะครับ ก็คือแบ่งฝ่ายกันนั่นแหละเป็นฝ่ายโจมตีกับป้องกันนะครับ โดยสามารถเดินทางเข้าออกได้ผ่านทางประตูเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าด้านล่างของปราสาทครับผมซึ่งเข้าหมายเหตุไว้นะครับว่าถ้าเกิดจะเข้าประตูด้านทิศใต้เนี่ยหรือว่าประตู B เนี่ยจะต้องใช้เครื่องยิงหน้าไม้นะครับถึงจะสามารถทะลวงเข้ามาได้ แล้วเครื่องยิงหน้าไม้หามาได้ไงใช่ไหมครับคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะมีร้านค้าอยู่นะครับจะขายของเหมือนกันหมดเลยคือจะเป็นพวก buff สงครามนั่นแหละยกเว้นฝ่ายโจมตีเนี่ยจะมีเครื่องย่อยครับซึ่งเราก็ใช้เครื่องย่อยเนี่ยแหละครับไปทำเป็นตัวหน้าไม้ได้ แล้วมันแพ้ชนะยังไง คือในการต่อสู้ครับ ในปราสาทมันจะมีรูปปั้นอยู่ 3 อัน ถ้าเกิดว่าฝ่ายโจมตีทำลายได้ก่อนเวลาจะหมด ฝ่ายโจมตีจะเป็นฝ่ายชนะครับ และในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดทำลายไม่ได้ ฝ่ายป้องกันก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเอง และไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชนะหรือแพ้นะครับ ก็จะได้รับรางวัลทั้งคู่นะ แต่ว่ารางวัลก็จะแตกต่างกันไปไง ฝ่ายชนะก็จะได้เยอะกว่า และผู้ชนะเนี่ยสามารถเข้าสู่ dungeon สงครามป้อมปราการได้ด้วยนะ ซึ่งใน dungeon เนี่ยมันจะมีบอสอาศัยอยู่มากมายครับ เราจะต้องรวมพลังกับเพื่อนเนี่ยเพื่อปราบบอสไปให้ได้ครับ และมันก็ไม่ได้มีพื้นที่แค่ชั้นเดียวด้วยนะ มันมีอยู่หลายชั้น อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือศึกชิงสำนักราชันซีซั่น2ซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องมีสำนักก่อนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็มันจะมีส่วนที่มันเป็นสงครามสำนักตรงนี้นะ ข้างๆกับป้อมปราการนั่นแหละครับ ซึ่งสงครามสำนักเนี่ยมันจะเริ่ม3ทุ่มถึง4ทุ่ม10นาทีครับ ส่วนคนที่ไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมนี้จะเล่าให้ฟังสั้นๆละกัน คือมันจะแบ่งเป็น2ฝ่ายครับ แล้วก็จะต้องไปโจมตีฐานของอีกฝั่งหนึ่งให้สำเร็จ ซึ่งแผนที่มันจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วมันก็จะมี creep ด้วยนะครับ เป็นผีดิบออกมาช่วยเราต่อสู้ด้วยนะ ไม่ได้มีผู้เล่นอย่างเดียว ซึ่งการกำจัดฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำจัดศัตรูหรือว่า tower นะครับ หรือว่าที่เป็น monster เนี่ยจะได้รับคะแนนหมดเลยนะครับ คือในสงครามเนี่ยบางทีเราอาจจะโจมตีฐานของอีกฝั่งหนึ่งไม่แตกไง เขาก็จะเอาคะแนนพวกนี้เนี่ยแหละครับมาคำนวณกัน ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ไม่รู้ว่ายากหรือง่ายนะ ก็แค่ไปแข่งจนให้กิลตัวเองเนี่ยมันติด top 1 ถึง top 3 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยจะมีถึง 25 กรกฎาคม 2566 ส่วนไอเทมที่จะได้ก็ตามนี้เลยครับ ถ้าเป็นกิลอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้กล่องยุทธภัณฑ์ราชัน slash ปีศาจระดับ A นะครับ แล้วก็ได้ reward gift box อันนี้เนี่ยเปิดแล้วมันจะสุ่มได้ ruby นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคือยันคุ้มครองพิเศษเนาะ ส่วนอันดับที่ 2 กับ3เนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือจะได้กล่องเครื่องประดับระดับ SR นะครับ ได้ reward gift box แล้วก็ได้ยันคุ้มครองพิเศษ แต่ว่าที่3เนี่ยจะได้น้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนี้ที่ผมบอกเปิดแล้วได้ ruby เนี่ยมันได้สุ่ม ruby 1,000 ถึง 10,000 เลยนะ ถ้าโชคดีก็ได้ 10,000 ไปเลย และนอกจากนี้ยังมีระบบที่จะตามมาในอนาคตเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างเช่นระบบสืบทอดการอัปเกรดครับ เป็นระบบที่สามารถนำค่าอัปเกรดจากอาวุธหนึ่งไปยังอีกอาวุธหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องรออัปเดตเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า Real Yulgang Mobile ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 แล้ว ก็ยังคงมีคอนเทนต์อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่คิดถึงแล้วก็กลับมาได้เลยครับเซิร์ฟเวอร์ 20 อันนี้แนะนำเพราะว่าของแจกเยอะทำให้เล่นได้สบายๆเลยครับในช่วงแรกใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ Download ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงคลิปรีวิวด้วยเกมนี้เราก็เคยรีวิวไว้แล้วเนาะตั้งแต่ตอนที่เกมมันเปิดเลยตามไปดูได้ครับ